ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับ ThaiLeagueScoreTeble พบกันในวันนี้ครับผมกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งครับประจำ week ที่ สาม ก็สำหรับผู้ชมใหม่ครับ ถ้าชื่นชอบการทำตารางคะแนนไทยลีกครับก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับโดยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูสรุปตารางคะแนนไทยลีกครับประจำ week ที่ สาม เรามาดูผลการแข่งขันของทั้ง สาม คู่กันก่อนเลยครับ เริ่มด้วยคู่แรกครับราชบุรี FC เปิดบ้านเอาชนะลำพูนวอริเออร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่ถัดมาครับนครราชสีมามาสด้า FC เปิดบ้านเสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะหนองบัวพิชยะ FC ไปสองประตูต่อศูนย์ ทำให้สรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งประจำ week ที่ สาม ครับเป็นไปดังต่อไปนี้ อันดับหนึ่งครับทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่ง สาม นัดชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ยิง แปด เสีย ศูนย์ ผลต่างประตูได้เสียบวก แปด มี เก้า คะแนน อันดับที่ สอง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง สาม นัดชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ยิง สิบเอ็ด เสีย สี่ ผลต่างประตูได้เสียบวก เจ็ด มี เก้า คะแนน อันดับที่สามลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแข่ง สาม นัดชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ยิง สี่ เสีย ศูนย์ ผลต่างประตูได้เสียบวก สี่ มี เก้า คะแนน อันดับที่ สี่ ราชบุรี FC แข่ง สาม นัดชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ยิง สี่ เสีย ศูนย์ ผลต่างประตูได้เสียบวก สี่ มี เก้า คะแนน อันดับที่ ห้า การท่าเรือ FC แข่ง สอง นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ยิง ห้า เสีย สอง ผลต่างประตูได้เสียบวก สาม มี สี่ คะแนน อันดับที่ หก นครราชสีมามาสด้า FC แข่ง สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิง สาม เสีย สาม ผลต่างประตูได้เสียบวก ศูนย์ มี สี่ คะแนน อันดับที่ เจ็ด ลำปาง FC แข่ง สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิง สาม เสีย เจ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ สี่ มี สี่ คะแนน อันดับที่ แปด ชลบุรี FC แข่ง สอง นัดชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิง สี่ เสีย สาม ผลต่างประตูได้เสียบวก หนึ่ง มี สาม คะแนน อันดับที่ เก้า พีทีประจวบ FC แข่ง สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิง ห้า เสีย หก ผลต่างประตูได้เสียลบ หนึ่ง มี สาม คะแนน อันดับที่ สิบ เมืองทองยูไนเต็ดแข่ง สาม นัดชนะ ศูนย์ เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิง สาม เสีย สี่ ผลต่างประตูได้เสียลบ หนึ่ง มี สอง คะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด ลำพูนวอริเออร์แข่ง สาม นัดชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิง ศูนย์ เสีย สอง ผลต่างประตูได้เสียลบ สอง มี หนึ่ง คะแนน อันดับที่ สิบสอง ขอนแก่นยูไนเต็ดแข่ง สาม นัดชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิง ศูนย์ เสีย สี่ ผลต่างประตูได้เสียลบ สี่ มี หนึ่ง คะแนน อันดับที่ สิบสาม สุโขทัย FC แข่ง สาม นัดชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิง หนึ่ง เสีย เก้า ผลต่างประตูได้เสียลบ แปด มี หนึ่ง คะแนน อันดับที่ สิบสี่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดยังไม่ได้ทำการลงแข่งนะครับ อันดับที่ สิบห้า โปลิสเทโร FC แข่ง สอง นัดชนะ ศูนย์ เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิง ศูนย์ เสีย สาม ผลต่างประตูได้เสียลบ สาม มี ศูนย์ คะแนน และอันดับที่ สิบหก หนองบัวพิชยะ FC แข่ง สาม นัดชนะ ศูนย์ เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม ยิง ศูนย์ เสีย สี่ ผลต่างประตูได้เสียลบ สี่ มี ศูนย์ คะแนน ก็ผ่านไปแล้วครับผมกับการเตะใน week ที่ สาม ครับ ก็ยังมีคู่ตกค้างอยู่นะครับ โดยคู่ตกค้างทั้งหมดก็จะเตะกับ บี จี ปทุมนะครับ ที่เหลือก็มีโปลิสเทโร มีการท่าเรือแล้วก็ชลบุรีนะครับ ที่ยังต้องเตะกับชน เอ้ที่ต้องเตะกับ บี จี ปทุมต่อไป ก็อย่าลืมติดตามชมติดตามเชียร์ครับไทยลีกครับสนับสนุนไทยลีกไปด้วยกันครับผม แล้วก็ชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีตารางคะแนนไทยลีกทั้งไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองแล้วก็ไทยลีกสามทั้งหกโซนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ใน week ที่สี่ครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ